Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body.
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะ รีวิวเนี้
ฮะ
รีวิวเนี้หรือยังไปใส่
รีวิวอะไร
มันเป็นหยัง
นั่นน่ะ
นั่นนะ นั่นนะคือหยัง เปลี่ยนโซ่ โซ่เก่ามันเป็นไรหรือ
ขายต่อ
ฮะมันเป็นหยัง อ๋อ เปลี่ยนโซ่ใหม่เตรียมตัวออกเดินทางไปเกี่ยวต่างจังหวัดนะคะ เสียงก็จะแหบๆหน่อย ไม่สบาย
ครับผม
ว่าจะช่วยอยู่
แล้วแต่พี่ตังเยอะๆก็เอามาสัก4-5
ฮะ
อันได้
ด้านโน้นก็จะเป็น ช่างไฟนะคะใส่สปอตไลท์ สองคันพร้อมกันค่ะรถมุกกับคันน้ำเงินนะคะ ช่างไฟกำลังมา
เนี่ยอยู่แค่ตัวติดเลย
ได้กี่ไร่ละ ฮะ ได้จักไร่แล้ว เรา
ตั้ง
เหลืออีกไร่หนึ่งถึงพัน
ฮะ อะไรนะ
เหลืออีกไร่หนึ่งถึงพัน
ความจริงพูดจริงเหรอ จะพันไร่แล้วนะ
เกือบ200มั้ง ยังไม่ได้ไล่เลย
คร่าวๆไงกะแบบ
ไล่คร่าวๆมัน700กว่าแล้ว
700 กว่า พอแล้ว พอแล้วเกี่ยวเยอะมันจะรวยต่อเขา
พอได้นี่ตังที่เกี่ยว
<laughs> ตกใส่นิ้วโปรตีนเด้อ บ่พูนไปเฮ็ดขันเขียวๆผลมานางยังอยู่พี่ ไปเฮ็ดขันพูน เอ๊ะไม่ได้กินเบียร์เลย
ได้เลย ได้เยอะด้วย
เดี๋ยวทำทีหลังขนาดนั้น
บ่หัน บ่หันหยังไปบ่หูจักเขา ไปหรอก พี่เป้มีคนชมมาว่าพี่ทำลายสวยมากเลยบินเทน อู้เยอะ สงสัยเป็นกับสีบ่
ถ้าด่วนเขาว่าอะไรวะก็ทำหน้าเหมือน อะไร เหมือนกันทั้งหมดเลยแบบนี้นะ
นอกกับเบนเทนมันตัวเดียวกัน หมูผู้ใดเห็นหน้าหมูเฮีย อะไร ถ้าสมมุติมีคนถามหนูนะแต่หนูอ่ะไม่รู้ราคาแยกถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาจะมาทำลายเฉพาะจงอางกับฝาท้ายอะไรเงี้ยประมาณเท่าไหร่คิดยังไง
สองถ้าทำสามจุดอ่ะมันอยู่ที่4,000ถึง5,000ถ้าหน้า
สามจุดหน้าหลัง
หลังจงอางท้าย
ก็ฝาท้าย
เออมันอยู่ประมาณ4,000ถึง5,000
ไม่เกิน5,000เนาะ
มันขึ้นอยู่กับลายด้วยถ้าลายไม่เยอะมันก็ไม่แพงถ้าลายเยอะมันยากไง
อ๋อ ว่าจะทำลายขี้กากอยู่ถ้าตัวนี้มันหลอก ทำให้ได้ไหม
ถ้าลายเหมือนด้านหลัง
เออ ปลาดุกเด่นนี่ข้างหลังไหม <laughs> เป็นปลาดุก
เตะ เตะ กีตาลายกีลายปลาดุกไอ้ลายปลาข้อ
<laughs>
ไม่ได้จับไปเด็ก อีก
น็อตดำ
อ่ะ ตัวนี้ อีก อีก อ้อ
อันนี้ยังไม่หมดบอก
อ่ะตัวนี้
หรือต้องข้ามมาฝั่งนี้บอก
ครับเอาตัวนี้ไป อีก อ้อ อ่ะ
ยับอ่ะ
นี่ตัวนี้ นั่นแหละ อ่ะ อีก
ขี้มูกแหละ
อ่ะ เฮ้ยอะไรใส่หัวล่ะ อีก อ้อ อ่ะ
ว่ามันสวนเนี่ยเฉย อันเริ่มให้เนี่ย
อีก อ้อ อ่ะ อีก อ่ะ
โอ้หนัก
<laughs> อีก
มาจับ
หมุนเลย อ้อ นี่ตัวบน อีก อ่ะอีกนั่นแหละ อีก อ้อ
ไอ้บ่ออก
ยกได้
พอแล้ว
ตัวนี้
ไปเขียน
อ่ะ
ก็เห็นเวิร์ดพอดีละกับแฟนพอดี
มันไม่ใหญ่หรอกมันสั่นๆไปปุ๊บมันจะลดไขมันตัวเองจ้ะ
มันหนักเลย
<laughs>
ไป อ่ะ อ่ะ
โน
อย่างหนัก
โน
จ้ะ จ้ะ พี่หรอก
ที่เดี๋ยววะ อ่ะ อันนี้ตัวบน
เม่นไหมยัง
อ่ะ เบวิลแท็กนี่เจ๊ เนี่ย สีดังวะ
เขาอะไรกินเป็นเสา
ยังวะ ไม่ติดเลยวะ โอ้โหโอ้โห ได้แล้ว
เอ้า แกถามดูว่าถึงอูแล้วเหรอที่รถจอดกันดิเจ๊ไก่
ไข่ ไข่ อ่ะ ติด พ่อ ตัวเรือตัวเมีย
ดูตรงไหน ตัวผู้ตัวเมียดูตรงไหน
ตัวเมียมีรูเลยเนาะตัวผู้มันมี อาเต้ เอามาช่วยด่านอนมา ว่าตัวเมียกับตัวเมียมันเป็นยังไงตัวผู้เป็นยังไง ฮะ ตัวเมียมันเป็นยังไง
เออนั่นแหละนั่นแหละ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก คลิปหน้าค่อยเดินไปดูช่างใส่ไฟแล้วกัน ช่างเปิดเพลงก็เลยไม่กล้าเดินไปเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ